8 ริ้ว STORY สถานีเม้าท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กาฝ่ายดำดงเออเอออยู่ในวัด
กาฝาดำเลิงเออเอออยู่ในวัด
ตามหาเนื้อคู่เออเอยเออเออเออเอย
ตามหาเนื้อคู่ เอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
บางน้ำเปรี้ยวว่าซ่านต้นดำนาพาไปมู
ว่า
การกราบไหว้เสริมสิริมงคล บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน และในปีนี้ในเทพเจ้าที่คนกราบไหว้บูชากันมากขึ้น นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นที่เลื่องลือในด้านการขอพรเกี่ยวกับโชคลาภ วันนี้รายการบางน้ำเปรี้ยวว่าซ่านจะพาทุกท่านมารู้จักว่าท่านเป็นใคร ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาล ท้าวเวสสุวรรณท่านได้ปรากฏอยู่ในหลายความเชื่อทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณของอินเดีย พระสัมภพของทิเบต หรือตั๋วเหวินเถียนหวังของจีน ทำให้ท่านเป็นเทพหนึ่งที่เป็นที่เคารพในหลายๆประเทศ ท้าวเวสสุวรรณหรือในศาสนาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวร ถ้าในทางพระพุทธศาสนาจะเรียกท้าวไพศพเป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือเทพเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลาย โดยท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา รูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณมีสองลักษณะ 1. ท้าวเวสสุวรรณที่มีองค์เป็นยักษ์ และท้าวเวสสุวรรณที่ปรากฏในร่างมนุษย์ มีความเชื่อกันว่าผู้ใดห้อยหรือบูชาท้าวเวสสุวรรณจะบังเกิดโชคลาภมากมาย ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ แก้ปีชง เสริมปีชง เทพแห่งปีชง ป้องกันภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น ป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณต่างๆ ไม่กล้ามาทำอันตรายใดๆ ในตำนานโบราณได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาสูงสุด ทางมหาเศรษฐีมีทรัพย์ ลาภยศสรรเสริญสุข ไหลมาไม่ขาดสาย และขจัดภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคล ไม่กล้าเข้ามารบกวน และช่วยบันดาลโชคลาภโชคทรัพย์ ให้แก่ผู้บูชา ให้ผู้บูชาท้าวเวสสุวรรณและสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณเป็นประจำ พร้อมปฏิบัติสิ่งดีมีคุณธรรม
เป็นไงบ้างคะ ได้รับชมคลิปของพวกเราไป หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณมากขึ้นนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แนะนำให้มาเที่ยวที่วัดพงอากาศที่นี่ได้เลยนะคะ ที่ตำบลพงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ไว้พบกันใหม่ตอนต่อไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หนูไหวอยู่แล้ว
โอเค หายทุกเดือนเลย ไหวไหม
หนูไหวอยู่แล้ว
โอเค งั้นก็ลุย
ไป